ว่าด้วยเรื่องคู่จิ้นคุณแม่แพรวพราวแสงทองกับทางพระเอกซันพงศธรมีเรื่องให้จิ้นเรื่องให้ฟินแล้วล่าสุดเป็นประเด็นดราม่าที่แรงมากๆ ลามไปถึงลูกบอกว่าถ้าลูกมาเห็นจะรู้สึกยังไง คุณมีลูกแล้วคุณไม่ควรทำแบบนี้ ในประเด็นที่ว่ามีการหอมมีการกอดจูบกันอยู่บนเวที ในวันที่ไปแสดงบนเวทีลิเกที่ผ่านมาค่ะทุกคน เชื่อว่ากระแสนี้ที่หลายๆ คนกำลังเสพอยู่ โอ้โห สาวเนยลงคลิปไปเนี่ยรู้เลยว่า feedback กลับมาเนี่ยมีแต่คนจิ้น มีแต่คนดูแล้วแบบคือแบบจิ้นมากๆ อยากให้พระเอกอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็แบบคิดไปถึงขั้นคู่จริง บางคนถึงขั้นบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเขาเปิดตัวกันคบเป็นแฟนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เสิร์ฟความฟินออกไปแล้วเสิร์ฟความจิ้น บางคนตุยยังไม่ฟื้นเลยก็มีจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าทางพระเอกซันได้มีการหอมแก้มคุณแม่แพรวพราวเข้าไปเต็มฟอดเลยค่ะทุกคนในไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็เป็นกระแสวันนั้นน่ะ เห็นว่าได้มาลัยรวมๆเกือบ50,000เอ้ย50,000กว่าบาทเกือบ60,000เลยนะคะ ทุกคนคือเยอะมากๆเลยนะ มาลัยหลักๆ นี้ก็จะเป็นมาลัยบ้าน SP นะคะ 50,000 บาทคนละ 25,000นะคะแล้วก็จะมีมาลัยยิบย่อยมาลัยบ้านฮักแพรวพราวมาลัยบ้านฮักน้องนาริตะออกมา ถือว่าเป็นกระแสที่ตอบรับออกมาดีมากๆ แต่ว่าหลังจากที่มีกระแสตอบรับไปเชิงบวก เชื่อว่ามีเชิงลบ เพราะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคะที่อยากเอามาพูดเพราะว่ามันมีดราม่าที่บางทีเกินไปนะคะ เขาเรียกว่า เกินคำว่าคนเสพข่าว คนเสพความบันเทิงกับแบบไปยุ่งเรื่องครอบครัวของเขาในประเด็นที่ว่าเนี่ย ไม่กลัวลูกเห็นหรอฉากแบบนี้เด็กเขาจะถามถ้าเขาเห็นนะคะ ทุกคนแต่มันก็อยู่บนเวทีอะทุกคนก็ไม่รู้จะอธิบายไปถึงไหนเนาะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะสำหรับฉากนี้นะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยค่ะ
หายแล้วพรุ่งนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งแน่เคลียร์ดราม่าเลยพวกเราเว้ยไม่รู้จะโดนอะไรมั่งมึงกับกูนะ
มาขนาดนี้แล้วมึงไปให้สุดเลย เอาเถิดเก่งนักเก่งนะข้าก็ลูกผู้ชาย เธอก็ลูกผู้หญิงใช่ มันอาจดูที่ฉันข่มเหงเธอ แต่เธอตบเอาตบเอามันจูบได้ไหมล่ะทำอะไรได้บ้างนอกจากจูบเอางี้ เธอตบแรงแค่ไหน
ทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ดูแล้ว ก็ต้องบอกว่านะคะก่อนจะไปถึงเรื่องที่ว่าทำไมมันเกิดดราม่าได้ สาวเนยขอพูดก่อนนะคะว่าเนี่ยการแสดงที่เห็นข้างต้นนี้นะคะ ที่ผ่านมานี้คือการแสดงของคำว่าลิเกค่ะ คนอีสานบ้านเฮาหลายๆ คนอาจจะบ่เคยเบิ่งลิเกเนาะค่ะเนาะลิเกนะคะเขาจะถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าหมอลำนะคะ การแต่งตัวเขาคล้ายๆกับหมอลำก็จริง แต่การเข้าถึงเนื้อถึงตัวเขาการแสดงบทบาทของเขาจะเข้าแบบ แนบเนื้อมากกว่าหมอลำบ้านเราค่ะ จนทำให้พ่อพ่อแม่แม่บางท่านที่อาจจะยังไม่เคยดูลิเกนะคะ ตามไม่ทันในตรงนี้ หรือบางคนเคยดูลิเก แต่ว่ารับไม่ได้ที่คุณแม่แพรวพราวเนี่ยมีลูกสองแล้วทำไมถึงทำพฤติกรรมแบบนี้ โดยการให้ผู้ชายเนี่ยมาหอมมากอดบนเวทีสาธารณะได้ขนาดนี้ แล้วเป็นการแชร์ออกไปว่อนโซเชียลเลยค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์อย่างที่สาวเนยพูดนั่นแหละว่าเนี่ยไม่กลัวลูกเห็นหรอกับฉากนี้เด็กเขาจะถามถ้าเขาเห็นนะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าพ่อแม่อะแม่เป็นนักแสดงเป็นคนที่เป็นแบบสาธารณะต้องเข้าใจนะคะ คนเป็นลูกเชื่อว่าลูกเข้าใจ แต่คนที่ไม่เข้าใจคือคนที่มาคอมเมนต์นั่นเองค่ะ บอกว่าลิเกคณะนี้จะไม่ดูเด็ดขาด ถึงขั้นแบนเลยนะคะ แบนคณะลิเกของพระเอกซันพงศธรเลย โอ้ยอายแทนเด้นะคะ ฉากนี้ถูกใจนางมากแหละ นั่งรอมานานแล้ว ทุกคน แล้วก็มีคนบอกว่าธรรมดาล่ะเนาะไผก็อยากได้ผัวหล่อทำงานเก่ง หรือเจ้ามักแบบดมกาวอยู่ข้างวัด คนก็พูดแบบนี้นะคะ ไปแซะเขาทำไมนะคะ อย่าไปวุ่นวายกับเขาเลยมันคือการทำงานของเขาอยู่เฉยๆจะมีความสุขมากกว่านะ คือเดี๋ยวจะไล่คอมเมนต์ให้ดูด้วยนะคะ ทุกคน ใช่ค่ะ มีลูกตั้งสองคนแล้วดูไม่เหมาะสมเลยค่ะนะคะ คนก็เข้ามาตอบกลับว่าให้ไปดูแลลูกหลานตัวเองเถอะอย่ามายุ่งกับชีวิตเขาเลยนะคะ ของชอบของนาง ต้องแบบนี้แหละแม่ชอบค่ะ แบบนี้นางชอบ แพรวพราวว่าพูดเก่งแล้วฉากนี้อึ้งเลยพูดไม่ออกไปเลยนะคะทำไมต้องขนาดนั้นเลยเหรอแพรวพราวเอ้ยช่างทำไปได้นะ ต้องแบบนี้แหละแม่ชอบค่ะ รอเวลานี้มานาน ดูแม่สียิ้มแก้มปิ รอเวลานี้มานาน จำไม่คิดหลังฉากละ หมายความว่ายังไงคะคำว่าไม่คิดหลังฉากนะคะ โชคดีของจุดๆที่ตัดขาดกับผู้หญิงคนนี้ การแสดงก็คือการแสดงคนก็บอกนะคะ คนก็บอกว่าเนี่ย เพราะไม่ชอบกลัวนางดังไงถึงมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ การแสดงค่ะเข้าใจด้วยนะคะ คนบอกว่าเนี่ยบทนี้นางชอบคือแบบไม่เหมาะสมเลยจะกับการที่บอกว่าคุณมีลูกสองแล้วคุณมาทำพฤติกรรมแบบนี้ คือต้องเข้าใจว่าคือการแสดงยังไงก็คือการแสดงค่ะทุกคนเขา จิ้นกันเพื่อถ้าพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมนะ งานเท่านั้นเลยนะคะ แต่คนที่เขาฟินเขาจิ้นจริงๆน่ะก็มีนะคะ เราก็ต้องให้เกียรติความคิดคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ให้ แต่ความคิดตัวเองเป็นหลักนะคะ คือพูดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้างคนนี้แพรวๆนะ ไม่ใช่ว่าเข้าข้างใครนะ แต่เราพูดตามหลักความเป็นจริง หลักความเป็นจริงในที่นี้ก็คือคำว่าคู่จิ้นหรือคำว่าการที่มีลูกแล้วนะคะ ถ้าขอพูดตรงๆ มีลูกแล้ว แต่เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นศิลปินทำการแสดง คือมีลูกแล้วต้องไปนั่ง ห่อผ้าอ้อมให้ลูกอยู่บ้านหรือยังไงนะไปเฝ้าลูกอยู่โรงเรียนเหรอ หรือว่ามีลูกแล้วต้องป้อนข้าวลูก24 ชั่วโมง มีลูกแล้วต้องแบบอยู่ในอ้อมอก24 ชั่วโมง เขาไม่ได้เกิดมารวยบนกองเงินกองทอง พ่อทิสวาแบบ ออกลูกมานี่เลี้ยงลูกเลี้ยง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 ลูก24 ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่เขามีงานมีการที่ต้องทำนะคะ แล้วลูกถามว่าจะเข้าใจไหมสาวเนยเชื่อว่าลูกจะเข้าใจ เพราะว่าเห็นไหมลูกดาราหลาย ๆ ท่านน่ะ เห็นเขายังเข้าใจเลยโตมาเขาก็ยังรู้เลยว่าบริบทของพ่อแม่เขาคืออะไร เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแทนเขาในตรงนี้ แล้วถ้าคุณไม่อยากเสพข่าวไม่อยากเห็นคุณพระเอกซันเนี่ยมาหอมมากอดคุณแม่แพรวพราวเนี่ย คุณก็ไม่ต้องดูนะคะ คือเนี่ยจะแนะนำนะคะ คืออันนี้สาวเนยขอแนะนำด้วยความหวังดีมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติเนี่ย เราเลื่อนคลิปเรียวอยู่แบบนี้เนาะเราก็ดูดูดูไปพอเราปัดปุ๊บเห็นแพรวพราวอุ้ยปัดหนีเลย ไม่ต้องดูเห็นแค่หน้าแป๊บเดียวเห็นแป๊บเดียวปัดหนีเลยเนี่ยเพราะอ่ะให้อันนี้อยากดูก็ดูไปเพราะอันนี้เนี่ยอยากดูก็ดูไป แต่ถ้าปัดมาเจอแพรวพราวเนี่ยอุ้ยปัดหนีเลยค่ะทุกคนเพื่ออะไรใช่ไหมเพื่อความสบายใจของท่านเพื่อไม่ให้เกิดดราม่าเพื่อไม่ให้เกิดคอมเมนต์ลบๆแก่คนอื่นนะคะ มันก็จะทำให้คนอื่นอ่ะเสียกำลังใจในการทำงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขาตั้งใจทำงาน คนที่เขาตั้งใจรังสรรค์ผลงานออกมาให้เหล่า FC เหล่าพ่อฮักแม่ฮักได้รับชมรับฟังนั่นเองค่ะ ก็อยากฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้นะคะ คือไม่อยากให้มันเป็นดราม่าขนาดนั้น เกือบ 1 ปีเต็มๆนะคะสำหรับคุณแม่แพรวพราวที่เจอดราม่ามาตลอดเวลานะคะ ทุกคนมีดราม่านั่นแหละแต่ว่าแพรวพราวนี่คือเจอหนักหนักถึงขั้นที่ว่าคนเคยเกลียดมากๆ เคยด่าต้องกลับลำมาแบบไม่อยากด่าไม่อยากเกลียดแล้วเพราะว่า มองไปมองมาเฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ย เขาทำผิดอะไรนะคะ หมายถึงเรื่องอื่นนะไม่ใช่เรื่องที่เขาทำแบบ อันนั้นนะคือเรื่องทำงานนะเขาทำดี เรื่องการแสดงเรื่องการแบบเลี้ยงลูกการดูแลครอบครัวเขาทำดีหมดนะคะ คืออยากให้แยกแยะประเด็นเสพผลงานกับเสพชีวิตประจำวันนะคะ ให้แยกแยะออกให้มันเยอะๆค่ะ เพื่อที่จะ มีแรงขับเคลื่อนในการเสพข่าวเสพความบันเทิงในโลกออนไลน์ให้เยอะๆค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องราวมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ